สวัสดีครับทุกท่าน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือเจ้าดอกว่านชักมดลูกนั่นเองนะครับผมที่บ้านผมก็ปลูกไว้เยอะเลยครับปลูกไว้หลายที่เลยครับผม ว่านชักมดลูกเนี่ยมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับผม ที่เขานำไปใช้ประโยชน์กันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเมียครับจะไม่ใช้ตัวผู้ครับผม ถ้าตามท้องตลาดเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวไหนตัวผู้หรือตัวเมียแต่คนที่เขาปลูกแบบเนี้ยให้สังเกตที่ก้านชูดอกครับผมก้านชูดอกตรงเนี้ยครับผมถ้าก้านชูดอกลักษณะสั้นแบบเนี้ยจะเป็นตัวเมียครับผมแต่ถ้าก้านชูดอกยาวขึ้นมาแล้วก็มีดอกข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวผู้ครับเขาไม่นิยมใช้กันครับผม
นี่ก็จะเป็นลักษณะต้นเขานะครับผม
อันนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหัวเขาครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่เลยครับที่ปลูกไว้ครับผม เดี๋ยว ต่อไปผมจะทำคลิปยาวออกมาให้ทุกท่าน